สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกๆท่านนะครับที่ชอบรักการปลูกพืชผักทุกๆท่านวันนี้ก็ พามาขุดมันนะครับที่ปลูกไว้ ในล้อยางนะครับเนี่ย เริ่มแก่แล้ว เถาตายแล้วนะครับเนี่ยไม่รู้ว่าลงหัวหรือยัง นั่น เถาเหี่ยวแล้ว ดึงเถาออกก่อนครับ ฟักทองก็เริ่ม นี้ปลูกตั้งแต่ช่วงเมษา เถาเริ่มตายแล้วเนาะ แล้วก็จะ ผักปลูกช่วงฤดูหนาวครับ ผักกาดผักกะหล่ำเดี๋ยวเอามาปลูกแทน เพราะว่าชอบอากาศหนาวเนาะ เดี๋ยวขุดมันดูว่ามีหัว นี่ ลงหัวแล้วครับนี่ หัวใหญ่ๆ หัวไม่ใหญ่เท่าไหร่นะ มีอยู่สองหัว ครับ ปลูกไว้เถาเดียว ดินค่อนข้างแน่นนะครับเนี่ย แต่ก็ ใช้ได้อยู่นะครับหัว นี่หนึ่งหัวครับ อันนี้แมงยังไม่ลงนะครับเนี่ยเอาไป นึ่งกินหรือปิ้งนะครับเนี่ยหัวแบบเนี้ยกำลังอร่อย หัวไม่ใหญ่มาก ถ้าปล่อยไว้หัวก็ใหญ่กว่านี้นะครับแต่ ปัญหาที่สำคัญก็คือแมงหรือเสี้ยนดินนั่นเองเนาะ นี่ครับนี่ สองหัวมันเทศญี่ปุ่น เนื้อข้างในสีส้มนะครับเนี่ย หัวเล็ก หมดหรือยังเอ่ย น่าจะหมดแล้วครับ ก็ไม่ได้ตั้งใจปลูก เห็น ยอดเหลือก็มาจิ้มไว้ หัวเก่าเขางอกขึ้นมานะครับ มันจะ อยู่ใต้ดินจะงอกขึ้นมาแบบนี้นะครับถ้าเอาหัวฝังลงไป ก็ประมาณนี้แหละครับได้เท่านี้วันนี้ พามาขุดมันเทศ ปลูกในล้อยางนะครับ นี่รีบขุดเพราะว่า เดี๋ยว จะเอาผักมาลงเนาะที่เพาะไว้เดี๋ยวจะไม่มีพื้นที่ ที่จะปลูก นี่ครับวันนี้ก็ได้มัน ไว้รับประทานแล้วครับเนี่ย หัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ ครับวันนี้ก็ได้มัน หัวกำลังเอาไปนึ่งหรือว่าเอาไปปิ้งครับอร่อย ปิ้งนี้จะหอมๆแล้วแต่ท่านไหนชอบกินแบบปิ้งหรือว่านึ่งนะครับนึ่งก็จะกินง่ายนะครับไม่ เสียเวลาต้องมาปิ้ง หรือว่า มีเตาอบก็สามารถอบได้เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ พามาขุดมันนะครับเนี่ยหัวได้ประมาณนี้แล้วครับเนี่ย สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกการติดตาม ก็ฝากกด ไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามเพื่อไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆนะครับเนาะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาเพื่อนๆพี่ๆไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม